กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงเมิดสู่ผู้สู่คน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง แสงแดดกำลังออกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือตูบน้อยของบ่าวภูไทนะพี่น้อง ถ้าฝนตกมันก็สิฮั่วนะพี่น้อง ใบตองกุง ย่านฝนตกอีกแล้ว ย่านฝนตก ท้าวการ์ตูน ย่านฝนตกแล้วจะมันฮั่วพุ้นน่ะ ฮั่วก็ว่าเป็นแล้ว ขนาดข้างในก็ยังบ่แล้วเนาะพี่น้อง ข้างนอกแฮงเต็กแล้ว ยังบ่แล้วดอกพี่น้อง ข้างในก็สังกะสีปิด ตีปิดซื่อๆ อันนี้ก็ อันนั้นปิดเพราะประตู ตัวนี้จะเป็นเฮือนหลังใหญ่ แต่ว่ามันทันได้แล้วดอก มีแต่เสามัน เอาปิดไว้ก่อน กลางป่างกลางปีงเนาะพี่น้อง มืดคืออยู่พี่น้อง ว่าอีหยังเนาะ มันเป็นสีมืดๆ เด้พี่น้อง มันก็มีแต่ไฟเขา สายลุกลังขนาด ไฟก็ยังเฮือนใหญ่บ่ทันแล้ว แล้วเฮาก็ใส่ไปซื่อๆ ถ้าเฮือนใหญ่แล้ว พุ้นแหละเฮาสิใส่ให้คักกว่านี้เนาะพี่น้อง เริ่มสิฮ้อนแล้วพี่น้อง อยู่ก็บ่ค่อยได้แล้วบาด อึดอัดขนาด ฮ้อนเลย แม่กับลูกยังอยู่ในมุ้งอยู่ คืออยู่ในมุ้ง ยังนอนทันตื่น เพราะลูกชายน่ะนอนตื่นตลอด บ่ค่อยได้นอนเพิ่นน่ะ ยามตลอดเวลา อันนั้นก็จะเป็นประตู ประตูเอาสังกะสีแอ้มเด้อพี่น้องเอ้ย ข้างนอกมัน บ่แม่นบานประตูดอก บ่แม่นอีหยัง บานประตูสังกะสีบ่ ไผบ่เคยมีคือบ่าวภูไทดอกนี่ นี่พี่น้อง บานประตูบ่าวภูไท ขนาดเอาสังกะสีก็ยังบ่แล้วเลยพี่น้อง ยังเป็นซ่องอยู่ สังกะสีคนละสีเลยพี่น้อง อันนี้อันใหม่ อันนี้อันเก่าพี่น้องเอ้ย คักบ่ เอาโครงเหล็กใส่ บันไดเพิ่นก็นี่พี่น้อง บันไดขึ้นเฮือน คักบ่ เอาบล็อกมาเฮ็ด อันนี้ก็สิเป็นตูบ บ่อนสาวการ์ตูนอยู่ไฟแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยบ่ม้างดอก อยู่เย็นนะพี่น้อง ไฟเฮาก็สิเน่งออกมาใส่เฮือนครัวเนาะพี่น้อง ต่อมาใส่ได้ อยู่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติพี่น้อง มุงก็มีแต่ใบตอง อันนี้ก็ใบตองกับกระดาษพี่น้อง กล่องกระดาษ เอามามุงใส่เอา ถ้าฝนตกมันอาจสิรั่วเนาะพี่น้อง แต่ยามนี้อยู่ได้ ยามฝนตกอยู่บ่ได้เลยหม่องนี้กะ น้ำเฮาก็ เฮาต่อของป่ามาเนาะพี่น้อง เพราะเฮายังบ่ทันมี ห้องน้ำเฮาก็ยังบ่มีเนาะพี่น้อง คือเห็นแล้วเนาะพี่น้อง อยู่ส่ำนี้แหละ เฮือนหลังกระท่อมน้อยๆแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮาก็บ่ได้สาบ ติดไว้ซื่อๆเนาะ ເຮົາຕໍ່ມາແຕ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ເຮົາເຂົ້າມາແຕ່ພຸ້ນ ສາຍມັນກໍຊິຍານແດ່ ເຮືອນບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ. ຖ້າເຮືອນແລ້ວເຮົາຈະເອົາໃສ່ປະມານຢູ່ເສົາໄມ້ພຸ້ນແລ້ວ ມັນຊິເຄັ່ງກວ່ານີ້. ອັນນີ້ເພິ່ນວ່າເຮັດເປັນຍານ ເວລາເຮົາເຮັດມຸງຫຼັງຄາເຮືອນໃຫຍ່ມັນຈຶ່ງງ່າຍ ຍົກຂຶ້ນງ່າຍນະ ສາຍມັນ ສາຍໄຟຟ້ານະພີ່ນ້ອງ. ມີແຕ່ຫຍ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃນໂກດມັນກະ. ຣີວິວໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງອີກທີ ໃຫ້ເບິ່ງອີກເທື່ອ. ບາງຄົນ FC ເພິ່ນບໍ່ເຫັນເນາະ ບາງຄົນເພິ່ນຊິວ່າບໍ່ເຫັນ ເຮືອນບ່າວພູໄທບໍ່ທັນແລ້ວ. ບາງຄົນເພິ່ນວ່າ ອາດແລ້ວລະບໍ່ ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ທັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວຊ້ຳ. ອັນນັ້ນແຫຼະປະຕູທີ່ເຮົາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງນະພີ່ນ້ອງ ຂ້າງໃນນະ ມັນຢູ່ຂ້າງນອກ ເຮົາເອົາສັງກະສີຕີປິດໄວ້. ຖ້າເປັນຝົນຕົກມັນກໍຊິຮົ່ວນະພີ່ນ້ອງ ບ່ອນເຮົາຢູ່ນະ ມຸງໄປນັ້ນກໍຮົ່ວຄືກັນພີ່ນ້ອງ. ມັນບໍ່ຕໍ່ຄັກປານໃດເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງມຸງເຮືອນຫຼັງໃຫຍ່ທັບໃສ່ເນາະ ເອົາປູນອຸດໄວ້ຊື່ໆ ໝ່ອງຕໍ່ມັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
อันนี้ก็สิเป็นต้นพร้าวเนาะพี่น้อง เฮาจูดอันนี้ก็บ่หมด เฮาขุดออกก็ยังบ่หมดอยู่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง มันสิมีเสาขึ้นอีกเนาะพี่น้องนี่ บัดแล้วเฮาก็สิมุงทับเลย เอามันไปทับหม่องมันสิฮั่วนะพี่น้อง บัดแล้วก็จักยามใดเนาะพี่น้อง บ่มี ยังอีกโดนเนาะพี่น้อง อีก 4-5 6 ปีพู้นละสิได้มุง เพื่อสิได้มุงเนาะพี่น้อง ยังอีกโดน นี่พี่น้อง ตัวมันสิฮั่วใส่ เฮาเอาปูนอุดเว้นพี่น้อง นั่น มีป่องมันอยู่ มีทุกป่องเลย ตอนนั้นมันสิปึ้งๆอยู่ เฮาเอาปูนอุดไว้ ถ้าฝนตกแฮง ยามเดือน ยามฝนมันก็สิฮั่ว พี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำบายดี